เข้ามาสู่ช่วงที่ 3 ของรายการข่าวดีประเทศไทยนะคะคุณผู้ชมเป็นประจำค่ะในช่วงนี้เราก็มีข่าวคราวที่น่าสนใจในแวดวงสหกรณ์มาฝากกันนะคะสำหรับข่าวในวันนี้เป็นเรื่องของกรมส่งเสริมสหกรณ์ค่ะที่จะร่วมกับขบวนการสหกรณ์ไทยนะคะเขาจัดงานที่ชื่อว่าสหกรณ์ไทยใต้ร่มพระบารมีขึ้นค่ะเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปชมบรรยากาศงานนี้กันนะคะ เมื่อวันที่ 22-26 มิถุนายนที่ผ่านมากรมส่งเสริมสหกรณ์ค่ะได้ร่วมกับขบวนการสหกรณ์ไทยทั่วประเทศเลยนะคะจัดงานสหกรณ์ไทยใต้ร่มพระบารมีณ ฮอลล์ 7 และ 8 Impact เมืองทองธานีค่ะเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 7 รอบ 5 ธันวาคม 2554 โดยมีพลอากาศเอกกำธลสินธวานนท์องคมนตรีเป็นประธานในพิธีเปิดและมอบโล่เกียรติคุณแด่ปราชญ์สหกรณ์ 84 ท่านด้วยกันโดยคัดเลือกจาก 77 จังหวัดค่ะ
วันนี้รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งและมีความภาคภูมิใจมากเกี่ยวกับเรื่อง ได้ทำงานสหกรณ์มา มากมายจน ทุ่มทั้งกำลังใจและกำลังกายแต่วันนี้ก็ มีความภาคภูมิใจมากค่ะเกี่ยวกับเรื่องที่ได้รับเกียรติในวันนี้ค่ะ รางวัลที่ได้รับนี่ถือว่าเป็นเกียรติอย่างสูงสุดก็ต้องขยายผลแห่งความดีตรงนี้ไปให้กับสหกรณ์ต่างๆกลุ่มเกษตรกรหรือว่าองค์กรอื่นๆที่ต้องการจะศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่ององค์กรเกี่ยวกับเรื่องสหกรณ์แล้วก็ถือว่าสหกรณ์การเกษตรเวียงสาเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ไปด้วย
และสำหรับงานนี้นะคะก็มีการจัดนิทรรศการโครงการในพระราชดำริต่างๆที่เกี่ยวข้องกับงานสหกรณ์มาจัดนิทรรศการเผยแพร่ให้ประชาชนทั่วไปได้รับทราบถึงพระกรณียกิจของพระองค์ที่ทรงงานด้านสหกรณ์และเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์และก็มีการแสดงและสาธิตการผลิตสินค้าคุณภาพในถนนสายสหกรณ์แบ่งตามหมวดหมู่สินค้าทั้ง 7 ประเภทจำนวนทั้งสิ้น 210 ร้านค้าประกอบด้วยผลิตภัณฑ์นมสินค้าแปรรูปจากนมผลิตภัณฑ์ข้าวสินค้าแปรรูปจากข้าวผลิตภัณฑ์อาหารและเครื่องดื่มสินค้าผ้าและผลิตภัณฑ์จากผ้าของสหกรณ์ภายในงานนอกจากนั้นก็ยังมีการจัดคลินิกสหกรณ์มีเจ้าหน้าที่ให้คำปรึกษาให้ความรู้ด้านสหกรณ์แก่ผู้ที่สนใจจัดเวทีเจรจาธุรกิจนอกจากนี้ภายในงานยังได้เปิดโอกาสให้เยาวชนจากทั่วประเทศถึงวันละ 400 คนได้มีโอกาสเข้ามาศึกษาและเก็บข้อมูลความรู้เกี่ยวกับการสหกรณ์เพื่อนำไปใช้ในกิจกรรมสหกรณ์โรงเรียนและเป็นการปลูกฝังจิตสำนึกเรื่องการรักการออมการช่วยเหลือซึ่งกันและกันและพื้นฐานของการทำงานในระบอบประชาธิปไตยผ่านระบบสหกรณ์ด้วย
ก็สนุกดีค่ะ มีที่ให้เข้ หลาย ๆ ที่ค่ะ มีเศรษฐกิจพอเพียง แล้วก็มีคลินิกสหกรณ์มีโคนมค่ะ ก็ได้ความรู้เกี่ยวกับทฤษฎีใหม่ค่ะว่าปลูกผักสวนครัว รวมกับ ผักที่มีผลผลิตตามฤดูกาลค่ะ ไว้ใช้ไว้กิน
มาเที่ยวงานสหกรณ์ไทย ใต้ร่มพระบารมีค่ะ ได้ความรู้เกี่ยวกับสหกรณ์ค่ะ เพื่อจะไปพัฒนาสหกรณ์ที่โรงเรียนค่ะ ตอนนี้ก็กำลังสร้างสหกรณ์ออมทรัพย์อยู่ค่ะ สร้างโครงการเลี้ยงปลาดุกอยู่ค่ะ เพื่อจะได้เป็นเลี้ยงอาหารกลางวันของเด็กที่โรงเรียนค่ะ อยากให้มีค่ะ แต่ปีหน้าก็คงจะให้น้องมาเรียนรู้อีกครั้งหนึ่งอะค่ะ เรารักสหกรณ์
การสหกรณ์นั้นคือกระบวนการที่พี่น้องสมาชิกสหกรณ์รวมตัวกันเพื่อช่วยเหลือกันในชุมชน การสหกรณ์ใช้หนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงไม่ว่าจะมีกี่หุ้นก็ตามนี่คือที่มาของพื้นฐานประชาธิปไตย ข้อที่2หลักการพื้นฐานเศรษฐกิจก็คือต้องเศรษฐกิจแบบเกื้อหนุนช่วยเหลือซึ่งกันและกัน บนพื้นฐานของทรัพยากรที่มีอยู่ สมาชิกของในชุมชนที่เป็นสมาชิกสหกรณ์จะรู้ว่าในชุมชนนั้นมีทรัพยากรใดบ้างอยู่ ควรจะพัฒนาไปในมุมใด เพราะหลักคิดของการสหกรณ์นั้นคือหลักคิดพื้นฐานของการวางรากฐานทางเศรษฐกิจนะครับ ไม่ต้องไปฟุ้งเฟ้อเห่อเหิมจนกระทั่งทุกคนเนี่ยแย่งสิทธิ์เพื่อที่จะมีทรัพยากรที่เหนือกว่าคนอื่น มีทรัพยากรทางเศรษฐกิจที่มากกว่าคนอื่น เพื่อเอาเปรียบใครต่อใคร เพราะทุกคนมีสมาชิกก็ทุกคนมีหนึ่งเสียงเท่ากันในหลักการสหกรณ์เพราะฉะนั้นผมมองว่าทำไมสหกรณ์ถึงเป็นพื้นฐานในการพัฒนาประเทศ
สำหรับคุณผู้ชมนะคะที่พลาดโอกาสไม่ได้ไปเดินในงานนี้นะคะคุณผู้ชมเห็นสินค้าชนิดไหนต้องตาต้องใจก็ยังสามารถไปอุดหนุนกันได้นะคะโดยไปที่ศูนย์แสดงสินค้ากรมส่งเสริมสหกรณ์เทเวศนะคะก็ยังมีสินค้าที่เราคัดสินค้าที่เรียกว่าเป็น OTOP 5 ดาวของสหกรณ์นำมาจำหน่ายที่นี่ค่ะ และสำหรับรายการของเราเองนะคะทีมงานของเราก็ได้ลงพื้นที่ไปในงานนี้นะคะเก็บข้อมูลดีๆของสินค้าต่างๆของสหกรณ์แล้วก็ลงพื้นที่ไปที่เขาผลิตด้วยนะคะเราจะได้นำเสนอเรื่องราวเหล่านี้เป็นลำดับต่อไปในรายการของเราค่ะวันนี้หมดเวลาของรายการข่าวดีประเทศไทยแล้วนะคะกลับมาพบกันใหม่พุธหน้าเวลาเดิมวันนี้ดิฉันและทีมงานลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีค่ะ